พระพุทธนาคน้อย วัดประยุรวงศาวาส วรวิหาร เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร พระพุทธนาคน้อย หรือหลวงพ่อนาค ที่ชาวจีนนิยมเรียกว่าลักน้อยหรือซำปอกง เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิราบ วัสดุเนื้อนาค หน้าตักกว้าง สี่จุดสองห้า เมตร สูง ห้าจุดสามศูนย์ เมตร เป็นศิลปะแบบสุโขทัย แต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าได้อัญเชิญลงมาจากสุโขทัยในช่วงรัชกาลที่หนึ่งหรือรัชกาลที่สาม บางก็สันนิษฐานว่ามาในรัชกาลที่หนึ่งพร้อมกับพระศรีสักยมุนี ซึ่งเรียกอีกพระนามหนึ่งว่าพระพุทธนาคใหญ่ และพระองค์นี้เรียกว่าพระพุทธนาคน้อย และอีกกระแสหนึ่งว่าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้โปรดอัญเชิญมาเป็นพระประธานในพระวิหาร วัดประยุรวงศาวาส เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ อย่างไรก็ตาม ได้เล่าลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ไว้ว่า เมื่อนั่งร้านทำเพื่อบูรณะองค์พระนั้น ไม้นั่งร้านเลื่อนกระทบพระฝางพระพุทธรูป เนื้อปูนกระเทาะแตกออก มองเห็นผิวองค์ข้างในเป็นสีนาค จึงพอกปูนไว้ตามเดิม พระพุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวจีนเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธนาคน้อย โดยได้รับสิ่งที่เป็นอัศจรรย์และปาฏิหาริย์หลากหลายประการ ยึดมั่นว่ามีเทพยธิดาหลายองค์สถิตรักษาอยู่ ขนานนามพระพุทธนาคน้อยนี้ว่าลักน้อย แปลว่ากลีบบัวเจ็ดชั้น เปรียบเหมือนพุทธองค์คือซำปอกงของชาวจีนในย่านนั้น
สนใจถอดรหัสวันเดือนปีเกิดจากชะตาฟ้าลิขิต เบอร์โทรศัพท์อันเป็นมงคล หรือเปิดไพ่พรหมยานที่แม่นยำและชัดเจน กับอาจารย์อัญญาพรหมยาน ทักไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สาม ห้า เก้า สี่ สี่ หก สี่ หก หรือติดตามใน Facebook อัญญาพรหมยานได้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ